มวยไทยเราเนี่ยคนนิยมกันมาก เพราะมันมีวัฒนธรรมที่คนชอบ ฝรั่งในกีฬามวยไทยเนี่ยยกมือไหว้ตลอด ใครมาเคลมอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นนะ และจะไปใช้ชื่อเป็นอย่างอื่นก็ไม่ได้ ต้องใช้คำว่ามวยไทยเท่านั้น เพราะคณะกรรมการโอลิมปิกเขารับรองชื่อนี้ครับ การแข่งขันกีฬาซีเกมที่กัมพูชาเนี่ยนะครับไม่มีมวยไทยแน่นอน เดิมทีเดียวเอามวยไทย แต่ตอนหลังเนี่ยเขามาเปลี่ยนเป็นกุนแขมร์ไม่ใช่กีฬานานาชาติที่คณะกรรมการไกฟ์ให้การรับรอง เขาเพียงจะจัดตั้งเขาขึ้นมาเอง สมาคมของเราซึ่งเป็นสมาคมกีฬามวยไทย และคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยก็เห็นชอบว่าไม่สมควรส่ง สรุปแล้วว่าเราไม่มีการส่งนักกีฬาไปแข่งขันแน่นอนครับ เราเข้าใจว่าบางทีอาจจะมีคนพูดว่าเอ๊ะมันทำให้เสียความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่กีฬามันมีกฎ เราต้องปฏิบัติตามนั้น เพราะไม่ใช่การแข่งขันระหว่างสองประเทศ มันการแข่งขันประเทศเยอะๆ ดังนั้นทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามกฎและระเบียบที่นานาชาติให้การรับรองครับ คือเราก็ตั้งใจไว้นานแล้วนะครับว่ามันเป็นการครบรอบ สามสิบ ปีของ IFMA อยู่ในช่วงเวลานี้พอดีเลย เมื่อเป็นลักษณะนี้เราก็มีการจัด World Championship ของเรา แล้วก็มีประเทศที่เข้ามาร่วมการแข่งขันครั้งนี้มากมากกว่าร้อยประเทศซะอีก เราไม่ได้ไปเกี่ยวกับเรื่องของเขา เพราะเขาไม่ใช่แข่งขันมวยไทย เขาแข่งขันกุนแขมร์นะครับ เพียงแต่ว่าเวลามันตรงกัน กีฬาในประเทศไทยก็มีเกือบ เก้าสิบ สมาคมแล้วเนี่ยนะ ไม่มีชนิดกีฬาใดที่แข่งขันแล้วมีประเทศมาเป็นร้อย แต่มวยไทยเราเนี่ยมากันเป็นร้อย งั้นการที่เขาเข้ามาเมืองไทยเนี่ย มันเหมือน Homecoming Day ใครๆเข้ามาเออมาบ้านเกิดเมืองนอนของเขา การที่เขามากันเยอะๆเนี่ยมันก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปในตัวด้วยนะครับ กีฬาประเภทต่อสู้ป้องกันตัวประเภท martial art เนี่ยนะครับอยู่ประมาณ สิบหก ชนิดกีฬาเนี่ยมวยไทยเราเนี่ยเพียงแต่ว่ายังไม่เข้าโอลิมปิก แต่เป็นกีฬาที่คนนิยมกันมาก ขณะนี้เรามีสมาชิกอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ประเทศแล้ว เป็นกีฬาที่ไปอย่างรวดเร็วมาก เพราะมันมีวัฒนธรรมที่คนชอบ การสวมมงคล การแต่งกาย การไหว้ครู เป็นกีฬาที่แสดงถึงความเคารพนับถือซึ่งกันและกันฝรั่งในกีฬามวยไทยเนี่ยยกมือไหว้ตลอด คณะกรรมการโอลิมปิกสากลเนี่ยได้ให้การรับรองมวยไทยแล้วว่าเป็นกีฬา ที่มีที่มาที่ไปอย่างแน่นอนแล้วใครมาเคลมอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นนะ และจะไปใช้ชื่อเป็นอย่างอื่นก็ไม่ได้ต้องใช้คำว่ามวยไทยเท่านั้นเพราะคณะกรรมการโอลิมปิกเขารับรองชื่อนี้ครับ